เดี๋ยวต่อ ต่อไปก็อากาลันจบแล้วนะ อีกาลันในปุงลิง อีกาลันในปุงลิงแยกยาง มุนิผู้รู้ มุนิก็แปลว่าพระมุนีแหละที่แปลงานเดี๋ยวพอเดี๋ยวแปลเอาทับเลยผู้รู้มีผู้รู้เป็นคุณนาม
มุนโย
แต่แปลว่าอ่า
มุนโย
เราแปลตามที่เขาให้มาแล้วกัน
มุตัวมานโย มุตัวมานโย
ถูกแล้ว
ข้างบน พระหุ
มุนิมุนโยโอเค
มุนโย
เออหาย
อุ อุไม่ใช่อู
อ่ะท่องพร้อมกัน อีกาลันในปุงลิงก็แจก
อีกาลันในปุงลิง มุนิผู้รู้ดังนี้ ปัทมาที่หนึ่งมุนิมุนโยมุนีทุติยาที่สองมุนิง มุนีตติยาที่สามมุนินามุนีหิมุนีภิจตุถีที่สี่มุนิสะมุนิโยมุนีนัง ปัญจมีที่ห้ามุนิสมามุนิมหา มุนีหิมุนีภิฉัตถีที่หกมุนิสะมุนิโนมุนีนัง สัตตมีที่เจ็ด
มุนิส
สมิง
มุนิหิ
มุนีสุ
มุนิ อารัปนะมุนิ
มุนโยมุนี
มุนิสมามุนิสมามุนิมหา
มุนิมหา
มุนิสมิงมุนิมหิ
มุนิส
ก็ไม่ต้องใส่ปฐมาที่หนึ่งก็ได้นี่ท้องปากเปล่าได้ป่ะล่ะมุนิมุนโยมุนีมุนีมุนโยมุนีมุนีนามุนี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 โนมุนีนัง มามุนีมหามุนีหิมุนีปิได้ป่ะอย่างเงี้ย อ่าท่องพร้อมกันดิ
ถ้าท่องไม่ค่อยคล่องถ้า เขียน รู้สึก
ท่องได้ด้วย อ่าท่องพร้อมกัน อีกาลัน
กาลันในมุลิง
แจกอย่างมุนิผู้รู้ดังนี้ มุนิมุนโยมุนี มุนีมุนโยมุนี มุนินามุนีหิมุนีภิ มุนิสะมุนิโนมุนีนัง มุนิสมามุนิมามุนิหิมุนิภิ มุนิสะมุนิโนมุนีนัง มุนิสมิงมุนิมหิมุนิสุ มุนิมุนโยมุนี
อ่าทำตัว มุนิ
มุนิ
ตัวนี้ก่อน
มุนิสับเติมเป็นมุนิ
อีกาลันในปุงลิง
ลงสิปัทมาวิภัตฝ่ายเอกวัจนะ ลงสิแล้วลบสิเสียสำเร็จรูปเป็นมุนิมุนิแปลว่า
อันว่าผู้รู้อันว่าผู้รู้ทั้งหลาย
อันว่า
ผู้รู้
อันว่าผู้รู้อ้าว
ว่าผู้รู้
มุนโย
มุนโยศัพท์เดิมเป็นมุนิ
ลงอีกา
อะไร
อีกาลัง
ลิงเฮ้ย
ลงอะไร
ลงโยพหุวจนะ
นี่อะไรเนี่ย
โย
ลงโย
ลงโยดิเอาว่าไง
ลงโย
เอาไม้มุนโยมุนโย
มุนโยศัพท์เดิมเป็นมุนิอีกาลังในปุงลิงลงโย
ปฐมาวิภัตฝ่ายพหุวจนะ
ลงโยแล้ว
ลบ
ลงโยไว้
ลบ
อี ลบอี ลงลบอี
โยแล้วลบอีเสียคงโยไว้
ลงโย
เอา
ลบอีเสีย
ไม่เลยเนี่ยไม่ลงเหรอ
คงโยไว้
เออก็คงไปที่นโยเห็นนโยนะ
คงโยไว้
เออลบอีเสียคงโยไว้สำเร็จรูปเป็นมุนะโยตามลำดับไปนะเรื่อง ลง ลงโยแล้วคงโยไว้ลบอีเสียมันก็แรงไงอยู่ทับขนาดตามลำดับไปเงี้ยเรียงเรียงไปเงี้ย ลบอีเสีย คงโยไว้สำเร็จรูปเป็นมุนะโยมุนะโยแปลว่าอันว่าผู้รู้ทั้งหลายไม่ใช่ไหมเอาใหม่มุนะโย
ว่าผู้รู้ทั้งหลาย
มุนโย
ศัพท์เดิมเป็นมุนิอีกาลังในปุงลิงลงโยปฐมาวิภัตฝ่ายพหุวจนะ ลงโยแล้ว
ล
ลบอี
เสีย
ลบอีเสีย
ลบอีเสียคงโยไว้
อีอยู่ตรงไหนอีอ่ะ เออมุนี่ไง ลบอีเนี่ยเนี่ยเนี่ยลบตรงนี้เสียพูดง่ายว่าเอาเอาวิพัฒน์เนี่ยเนี่ย มาบวกไอ้ตัวนี้ไว้นึกถึงตัวนี้ไว้นึกถึงตัวเดิมไว้เวลาทำเนี่ย ดูตรงนี้กับตรงนี้ว่าอะไรมันเพิ่มอะไรหายนะเอาโยมาบวกไว้ดึงเอาอังอังมาดูไว้มันเป็นไงเนี่ยดูตรงนี้ก็ดูทีละช็อต นึกถึงตัวเดิมไว้แล้วก็ดูตัวนี้มันเรียกว่าอะไรมันหายอะไรมันเพิ่ม หรือมันคงเอาไว้อย่างเดิมลงโยก็โยลงโยก็โยแสดงว่าอีหายเงี้ยก็ต้องลบอีออกคงโยไว้ก็แค่นั้นเองทำยังไงให้มันเป็นรูปอย่างเงี้ยเพราะมันต้องเป็นสภาพนี้ นะศัพท์อื่นที่เป็นเอกลักษณ์แจกถ้าจะถ้ารูปร่างหน้าตาอย่างนี้ แสดงว่ามันเหมือนเอกลักษณ์ใน แจกเหมือนมูนี้ ในปุงลิงเหมือนมูนี้เข้าใจไหมต้องการให้ศัพท์อื่นนะที่มาแจกรูปร่างนะถึงปฐมัยพระภูจนะจะต้องเป็น ลงอาโยอยู่อย่างนี้ เสมอและลงไม่อี นะ ถ้าเสียง ถ้าอะเป็นอาให้ใช้ว่าทีคล้ายใช่ไหม ถ้าอะอ่านมันใกล้กันอีอีจำไว้นะ หรือ เอาอะเป็นเอาอาเป็นอาเขาเรียกว่าอะไรรัตอาเป็นอาเออแล้วอีเอาอีเป็นอีเรียกอะไร รัตอีเป็นอีแล้วอีเป็นเอีย ทีคะอีเป็นอีต้องพูดอย่างนี้นะ ยกเว้นมันแปลงไปเลยว่าเอาอะกับซีเป็นโอเงี้ยมันมาแปลงไปเลยคือมันไม่ใช่เพียงว่าอะอี อาอาอีอีมันไม่ใช่เพียงอย่างนี้นะถ้าอีอีอาอาอา อาอีอาอีอีแล้วก็จำไว้ต้องใช้ลักษณะทีฆะ นะผู้หญิงแต่ว่านอกนั้นให้ เขาเรียกอะไรเอาอาซีเป็นโอหรือแปลงนะผมพูดแปลงไปถ้ามันไม่ใช่ระดับนี้ สองตัว อูอูอีกตัวสามตัว อูอูเหมือนกัน จำไว้นะตัวนี้ใช้ลักษณะทีฆะของตัวไอ้สามตัวเนี่ยสามคู่เนี่ย นอกนั้นก็ใช้แปลงถ้ามันไม่ใช่สภาพนี้ก็ให้มันแปลงไป เรียกว่าแปลงหรือเอา ถ้าสองตัวบวกกันให้เรียกว่าเอานะเอาอะกับซีเป็นโอไงใช่ไหม เออแต่ว่าถ้าเกิดเอาอีเป็นเอก็ว่าไปอย่างใช่ไหมเป็นอย่างนั้นเรียกว่าแปลงอีเป็นเอใช่ไหมใช้คำว่าแปลง เออจำได้นะ
ลบได้นะ
แปลงแต่ว่าถ้าเกิดสองอย่างบวกกันแล้วเป็นอีกตัวหนึ่งให้ใช้คำว่าเอาเอาอะกับซีเป็นโออย่างเป็นต้น แต่ถ้าเกิดบอกว่าอีเป็นเอเงี้ยก็ต้องใช้แปลงอีเป็นเอ อย่างนี้เข้าใจไหมแปลงอูเป็นโอ เออต้องใช้คำว่าแปลง จากตัวเดียวให้กลายเป็นตัวเดียวเนี่ยให้ใช้คำแปลงแต่ถ้าสองตัวบวกกันแล้วได้ตัวหนึ่งให้ใช้คำว่าเอาเอาอะกับซีเป็นโออย่างนี้ เข้าใจไหม อ่ะ ตรงนี้ก็ต้อง ลบต้องลบอีกเลย นะเอาไหม มุนะโย
มุนะโย ศัพท์เดิมเป็นมุนิ อิการันในปุงลิงลงโยปัทมาวิภัตฝ่ายพหุวจนะลงโยแล้ว ลบอี คง
โย
ไปลบอีเสียคงโยไว้
สำเร็จรูป
สำเร็จรูปเป็นมุนโย มุนะโย ว่า อันว่าผู้รู้ทั้งหลาย
นี่
มุนี เดิมเป็นมุนิ อิการันในปุงลิง
ลงโย
ฝ่ายพหุวจนะ
ลงโย
ลงโยแล้ว
ลบ
ลบ
เอาไงไง
ลบ
นี่เป็นนี่อะไรเนี่ยอีเป็นอี
อีคะ
อีคะอีเป็น
อีคะอีเป็นอี
ลบโยเสียโยมีวะเนี่ย ลงโยแล้วก็ต้อง ถ้าเกิดอีอีเนี่ยแสดงว่ามันแค่ทีคะอีเป็นอีลบโยเสียทิ้งไป
ให้ลบโยก่อนไม่ได้
ลบโยเสียทีคะอีเป็นอี มันแรงเดียวสับสนต่อตัวไปต่อไปมันไม่เรียงลำดับนะเป็นพุทธ
อีมาก่อน
นักเรียนมันเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันพุทธชนกัน
อีมาก่อน
ให้เรียงลำดับไปถ้าตัวนี้อีมันต้องทำอีก่อนแล้วค่อยลบโยลงโยแล้วทีคะอีเป็นอีลบโยเสียนะตามลำดับไปรูปไปเลยทำเรียนรูปเป็น อ่ะมุนี
มุนีศัพท์เดิมเป็นมุนิ อิการันในปุงลิงลงโยปัทมา
วิภัต
ฝ่ายพหุวจนะ ลงโยแล้วอีคะอีเป็นอีลบโยเสียสำเร็จรูปเป็น นี มุนีแปลว่า อันว่าผู้รู้ทั้งหลาย มุนิง
ศัพท์เดิมเป็น
มุนิอีกาลันในปุงลิง ลงอังทุติยาวิภัต
ฝ่ายเอกวจนะ
ตรงกัน
ลงอัง คงอังไว้ สำเร็จรูปเป็น
มุนี
มุนิงแปลว่า
ซึ่งผู้รู้
ซึ่ง
สู่ผู้รู้
ซึ่ง
ยังผู้รู้
สิ้นผู้รู้
เออ อ่ะผู้รู้ตลอดผู้รู้ก็ว่าไป อ้าว
มุ
มุนโย
โย
ศัพท์เดิมเป็นมุนีอีกาลันในปุงลิง
ลง
ลงโย ทุติยาวิภัตฝ่ายพหุวจนะ ลงโยแล้ว
ลบอีเสีย
ลบ
เหมือนตัวบทนะ
ลบอีทิ้ง
ลบอีเสีย
ลบอีเสียลง
ลบอีเสีย
ลบ เสียคงโยไว้ สำเร็จรูปเป็นมุนะโยมุนะโยแปลว่า ซึ่งผู้รู้ทั้งหลาย สู่ผู้รู้ทั้งหลายยังผู้รู้ทั้งหลายสิ้นผู้รู้ทั้งหลาย
มุนี
มุนีศัพท์เดิมเป็นมุนีอีกาลันในปุงลิง ลงโยทุติยาวิภัตฝ่ายพหุวจนะ
ลงโยแล้ว ทีอาอีเป็นอีลบโยเสียสำเร็จรูปเป็น